สวัสดี Facebook วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องแชท แอปแชทต่างๆ ไม่ว่า BeeTalk หรืออะไรเนี่ย เชื่อว่าหลายคนคงเจอนะ ไอ้พวกที่มันแบบ เนี่ยแบบเนี้ย ถูกใจมาเป็นเพื่อนกันนะ อันนี้ BeeTalk เนี่ยมันพิมพ์มาเป็นบทยาวๆเนี่ย สวัสดีแนะนำตัวไปเรื่อยๆเนี่ย อวดสรรพคุณสินค้าของเขาเนี่ย มีเบอร์ติดต่ออยู่เนี่ย แต่มันไม่ชัดนะกล้องอ่ะ อยากจะรู้เหมือนกันอะ ทำไมอ่ะ ทีหลังนะ ถ้าจะขายขายให้เนียนๆหน่อย ไม่ใช่ขายอย่างนี้ใครจะอยากซื้อใช่ปะ แนะนำตัวมาก่อนดิ สวัสดีค่ะ ชื่อนู่นชื่อนี่ก็ว่ากันไป คุยไปคุยมา มีปัญหาถามดิ มีปัญหาไหม อยากได้อะไรเพิ่มไหม อยากแบบ ถ้าขายแบบพูดเกี่ยวกับนมเกี่ยวกับ อะไรเงี้ย เธอ มีปัญหาเรื่องนั้นปะ เนี่ยเรามีสินค้ามาแนะนำนะ อย่างเงี้ย ไอ้เชี่ยไม่ใช่มึงแบบ ถูกใจมึงแอดเพื่อนมา เป็นเงี้ยรำคาญเนี่ยวันนึงเนี่ย10 กว่าคนเนี่ย ห่ามึง กูถามหน่อย ถ้าเกิดกูแดกไป กูกินเข้าไปเนี่ย ไอสัตว์เนี่ยอึดใหญ่ทนเนี่ย กูแดกเข้าไปไอ้เหี้ยเล็กกว่าเดิมเนี่ย แตกไวกว่าเดิมเนี่ย น้ำแต่ปกติน้ำเยอะๆเนี่ย เหี้ยแม่งออก2-3หยดทำไงอะ แม่งโหแย่ สินค้าคุณดีอะ คุณไม่ต้องมาโปรโมทหรอก คนเขาซื้อกันเยอะแยะ ดูอย่างไอ้นี่ดิ หลายๆอย่างเนี่ย สินค้าทานทั่วไปหลายๆอย่าง คนเขาซื้อกินกันปกติอะ เอ็มลง M100 เนี่ยมึงดู คนซื้อทุกวัน แล้วมาขายด้วย มีไหม สวัสดี แล้วมาขาย M100 กินแล้ว ฟิตปึงปังทำงานทั้งวัน ไม่ง่วง อีกอย่างนะ